ตีตีหน่อยตีตีหน่อย โอ้ตีตีแม่แม่สังเกตดู งวงพ่อแสนสุขนะคะโอ้โอ้นวดนวดแล้วเด็กอ้วนเป็นอะไรโอ้เด็กอ้วนก็ไม่ยอมหนูรักพ่อจ๋าหนูเป็นห่วงพ่อจ๋าเหมือนกันค่ะโอ้ทางนี้นวดทางนู้นดึงแขนพ่อจ๋าจะหายไหมเนาะ <laughs> น้องนางใจ โอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้จะมาแย่งพ่อจ๋าหนูไปไม่ได้หนูร้องหนูไม่ยอม เออ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมยังไงหนูก็ไม่ยอมเด็ดขาด สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC น้องมินนี่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้พ่อจ๋านะคะก็ยังปวดขาอยู่ค่ะ ทางซ้ายนะคะ เพราะว่าก้าวพลาดนะคะ <laughs> ก้าวพลาดก็เลยทำให้ หัวเข่าเคลื่อนนะคะ แล้วก็ข้อเท้าแพลงนะคะ แม่ๆวันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆมานวดให้พ่อจ๋าซะหน่อยนะคะ
สู้ๆตึง
<laughs>
เอ้เฮ้ย
เด็กคนนี้เขานวดเป็นไหมเนี่ย เขานวดเป็นหรือว่าเขาอ้อนเป็น
ขามาขา จับขาขามาฮึบขามาฮึบ
ขาหลัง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 
ขาหน้าขาหน้าลูกขาหน้า
<laughs>
จับขาละฮึบเออฮึบสู้
โอ้นวดขาหลังพ่อจ๋านี้นวดขาหลังนี้นี่นี่ แม่ว่าพ่อจ๋าน่าจะเจ็บหนักกว่าเดิมนะลูก
กินมากินมามาเลย
เดี๋ยวให้พ่อแสนช่วยนวดก็ได้พ่อแสนเขาทำเป็นไหมนะ
มาเลยมา
พ่อแสนเขาทำเป็นหรือเปล่าตอนนี้พ่อแสนสุขตกมันอยู่นะคะเราจำเป็นต้องใส่โซ่สองขาหน้าคู่ค่ะแม่แม่
เออ
อ้าว
ไอ้น้อง
<laughs> เอาทำอะไรกัน
โอ้ย
<laughs> ตัวน้อยก็ห่วงพ่อนะคะ อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนวดให้พ่อจ๋าก่อน ใครเป็นคนเก่งนวดให้พ่อจ๋าด้วยนะพ่อจ๋าปวดขาที่สุดในโลกเลย
โอ้ยโอ้ย
น้องนางนวดไหมน้องนางนวดเป็นหรือเปล่า <laughs> เอาละขอแข่งกันแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> ตีตีหน่อยตีตีหน่อย โอ้ตีตีแม่แม่สังเกตดู งวงพ่อแสนสุขนะคะโอ้โอ้นวดนวดแล้วเด็กอ้วนเป็นอะไรโอ้เด็กอ้วนก็ไม่ยอมหนูรักพ่อจ๋าหนูเป็นห่วงพ่อจ๋าเหมือนกันค่ะ โอ้ทางนี้นวดทางนู้นดึงแขนพ่อจ๋าจะหายไหมเนาะ <laughs> น้องนางใจเย็นๆสิลูกให้พ่อจ๋าเขานวดก่อน โอ้ยหนูก็วัยรุ่นใจร้อนเหลือเกินนะคะแม่แม่ <laughs> เขาจะดึงมือพ่อควานไปเพราะว่าเขาอยากให้พ่อควานป้อนเขาเร็วๆนะคะนวดนวดนวด ตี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  พ่อแสนนี่เป็นงานเหลือเกินนะคะแต่เด็กน้อยตัวอ้วนๆเนี่ย <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะดึงไปอีกแล้วดึงไปอีกแล้วดึงไปอีกแล้ว <laughs> ดึงไปอีกแล้วระวังระวังระวังตกเก้าอี้นะ <laughs> โอ้ยดูค่ะแม่แม่ ทางนู้นก็กอดไว้ค่ะทางนี้ก็นวดทางนู้นก็กอดทางนี้ก็นวดทางนู้นก็กอดเอาลูกเอา เออนวดนวดนวด นวดนวดนวดโอ้ยพ่อแสนทำไมน่ารักจังเลย
นวดมามามากินมา
เอ้ยหนอหมูอ้วน หมูอ้วนไม่ก่อกวนพ่อสิลูกพ่อแสนนวดให้พ่อจ๋าอยู่นวดนวด
ตามลงตามตาม ตามลง
ดูค่ะแม่แม่ขนาดตกมันอยู่ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะ เด็กน้อยโตอ้วนนี่เขาจะบังตาอ้วนไว้ตลอดค่ะกลัวพ่อจ๋าเนี่ยไปป้อนกล้วยพ่อแสนสุขนะคะ <laughs> ตกมันแต่ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะแม่แม่นี่ให้นวดก็นวดค่ะ เออน่ารักจริงๆเลย โอ้โหทำไมเก่งจังเลย <laughs> ทำไมเก่งจังเลยดูค่ะเออ หาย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 ให้พ่อหายไวๆครับเอาหมูอ้วนบังเฟรมหมดแล้ว <laughs> หมูอ้วน
เอาเลยเป่ามามา
หมูอ้วนทำอะไรอย่างนี้ลูกบังเขาหมดแล้วเนี่ย
เป่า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 เลยเป่าเป่าเป่า เป่าเลยเป่า
<laughs>
เป่าเออเป่าเลยเป่า
ไหนล่ะ
เป่าเป่า
ไม่เห็นหน้าเห็นตา โอ้โอเคโอเคหนูก็อยากให้พ่อจ๋าหายเนาะ หนูก็เป็นห่วงพ่อจ๋าเหมือนกัน
นวดเลยเป่า
เอ้ยหนอแม่แม่
เป่าเลยเป่าเป่านวดนวดเลยเป่าเลยเป่า
ไม่ยอมนะคะไม่ยอม
เป่าเลยเป่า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 
อ่ะนวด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 
เป่าเลย เป่าเลยเป่าเป่าเป่า
เออ
เออเป่าเลยเป่าเป่า
โอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้จะมาแย่งพ่อจ๋าหนูไปไม่ได้หนูร้องหนูไม่ยอม
เออ
เออหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมยังไงหนูก็ไม่ยอมเด็ดขาด
โอ้จะได้โอ้ลัก
เออรักเหมือนกันรักน้องนางเหมือนกันใครว่าน้องนางนวดไม่เป็นเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเอาส้มให้กิน เดี๋ยวพ่อเอาส้มให้
เออน้องนางก็นวดเป็นเหมือนกันเอ้ยเนาะ
โอ้
โอเค โอเคหนูทำเป็นหนูทำเป็น
เป็นเก่ง
เอ้ยเนาะ <laughs> ไม่ยอมนะคะแม่แม่ไม่ยอม เขารู้สึกว่า เออ พ่อจ๋าเนี่ยจะรักพ่อแสนเกินไปหรือเปล่า <laughs> โอ้ไหนดูส้มหน่อยค่ะ
จ้าก่อน
พ่อจ๋า โอ้ยส้มจากคุณยายแนนนะคะ
ตึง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 
ส้มหวานหวานจากคุณยายแนนค่ะขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆค่ะ
ตึงเต้นตึงตึง ตึงเต้นละเต้นละเต้นละเออขาขา เออเต้นละ
เออเดี๋ยวดูขาหลัง <laughs> เออขาหลังนี่โอ้โห
เต้นละเต้นไปเต้นไป ใส่ก้นเลยใส่ก้นเลยใส่ดิ
ดูค่ะแม่แม่
ใส่ก้นเลยใส่ก้น
ดูค่ะโอ้โห
อะไรใส่ก้นก่อนใส่ก้นเลยใส่ก้นดิ
โอ้บดยาบดยาด้วยให้พ่อจ๋ากินด้วยให้พ่อจ๋ากินด้วย ถูกใจเถอะเนาะ ถูกใจมากได้เคี้ยวไหมล่ะลูก <laughs> โอ้ยส้มหวานหวานอร่อยจังเลยวิตามินซียามเช้าค่ะแม่แม่คุณยายแนนรู้ใจที่สุดเลยนะคะพ่อจ๋ากินด้วยพ่อจ๋านวดให้
ให้พ่อจ๋าก่อนลูก
พ่อจ๋ากินด้วยกันนะคะ ส้มนี้เด็กๆกินได้นะคะแม่แม่ส้มเขียวหวานวิตามินซี เต็มๆเลยนะคะงำ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากค่ะโอ้โห งำ โอ้โห <laughs> เต็มงวงแล้วนั่น <laughs> งาม แสบเถอะเนาะ อ่ะอ้วนด้วยอ้วนด้วยอ้วนด้วย
จาก่อน
ขอบคุณค่าด้วย โอเค นะคะ ก็ ให้เขากิน ส้มนะคะ ถาดหนึ่ง น้องนิกแกะน่าจะประมาณกิโลกว่านะคะแม่
เอาเลย เป่าก่อนพ่อก่อนเลย เป่าก่อนเป่าเลยเป่าเป่าเป่า
เอาเป่าเป่าให้พ่อได้ด้วยเหรอ
เป่าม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 าเป่า
ให้พ่อหายหายครับ
เป่ามาเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่าดิเป่าเป่าเป่าเออเป่าเป่า
อ๋อส่งเสียงก่อน โอ้แม่เห็นเขาเป่าไหมคะ
เป่าเลยเป่า
โอ
เออเป่าเลยเป่าเป่ามาเป่าเออเป่าเป่าเลยเป่า
้
เป่าเป่า
<laughs>
เออเป่าเลยเป่าเออเป่า เป่าเป่าเป่า
เป่าแล้วค่ะ
เออเป่าเลย
สังเกตดูกางเกงจะพิ้วๆตลอดเวลานะคะ
เออเป่าเลยเป่าเลย เออเป่าเลย
โอ้หาย
เป่าเลยเป่าเออเป่าเลยัเป่าเป่าเป่าเลยเป่าเลยเป่ามาเป่าเป่าของเขามวยตามลงตามเป่า
คร บ
เป่าตามลงตามตามเออเป่า
<laughs>
เออเป่าเลยเป่าเออเป่าเลย เออเป่าเออเป่าเลยเป่าเออเป่าเลยเป่าเลย
หาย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 
เออเป่าเลยเป่า
โอ
เออเก่งอย่านวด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 มา
้ โอเคเก่งเก่งเก่งมากเก่งมาก
นวดด้วยนวดตีมาตีมา นวดมวยตามตามตามมวยตาม
ให้เป่าก็เป่าให้
นวดมวยตีเออนวดเลยตามลงตามลง
นวดก็นวดนะคะแม่แม่น่ารักจริงๆ
ตามลงตามคุกเขาลงคุกเขาคุกเขาลง คุกเขาลง ตามลงตามลงตามลง
ทางนู้นไปไล่พี่ตูบค่ะแม่แม่ <laughs> เด็กอ้วนไปไล่พี่ตูบทางนู้นค่ะ
เออนวดเลยนวดนวดเลย นวดเลยนวด
โอ้โห
นวดเลยนวดเลยนวดเลยนวดเป่าเป่านวดเลยเป่าเลยั
นวดให้พ่อจ๋าให้พ่อจ๋าให้หายนะคร บ
นวดเป่าเป่านวดเป่า
เป่าด้วยนวดด้วยโอ้เป่าด้วย
เป่าเออเป่านวดเลยนวดเลยนวดเลยนวด นวดเลยเออ
โอ้ทำไมเก่งจังเลยคร
เป่าเออั
บโอเคโอเค
ครับด้วยครับ
คร
เออั
บโอเคน่ารักจริงๆเลยหายแล้วหายแล้ว
เออหายลูกหายแล้วเดี๋ยวจะได้ลบกันต่อ
<laughs> หายแล้วแล้วก็สู้กันต่อนะคะ ก็ พ่อแสบเนี่ยน่ารักมากนะคะ ตกมันยังไงก็จำเราได้นะคะเชื่อฟัง เรารับรู้ที่เราบอกที่เราสอนนะคะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าลืมเราไปแบบลืมเลยอย่างนี้นะคะแม่แม่
ครับก่อน
<laughs> แต่อาจจะมีบางเวลาที่อารมณ์เสียนะคะ
จ้าก่อน
ขอบคุณค่าด้วย
ย่อด้วยย่อต่ำๆด้วยย่อด้วยย่อก่อนย่อลงต่ำๆด้วย
ลูกน้อยๆนะของน้องนาง เอ้ยโอ้โห
ด้วย
โอ้โห โอ้โหลูกอ้อนนั้น
เออ
โอ้ลูกอ้อนนั้น ถูกใจเลยเนาะ <laughs> โป๊ะโป๊ะไหม <laughs> กัดเป็นไหม หนึ่งโอเคกัดเป็นอันนี้ลูกน้อยนะคะแม่แม่น้องนางกินเป็นลูกได้นะคะแต่ว่าลูกใหญ่ไซส์ที่เรา ขายกันเนี่ย จะหั่นให้ลูกนะคะอันนี้เป็นลูกน้อยๆเก็บมาจากสวนนะคะจากที่เด็กๆเขาอึดไว้ค่ะแม่แม่ ถูกใจเลยเนาะ วันนี้ก็มา อัปเดตเด็กๆนะคะแม่ๆวันนี้เราก็ได้พาน้องนางมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้เขา ปรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ <laughs> ให้เรียบเนียน นี่แหละค่ะเดี๋ยวก็จะเอาพี่ถังมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแม่ๆแต่เดี๋ยวรอให้ดินมันเซ็ตตัวกว่านี้ก่อนนะคะให้ฉีดน้ำฉีดอะไรทุกวันให้มันคงสภาพคงอะไรตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็จะเอาพี่ถังมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะตรงนู้นก็ไว้ถูไว้อะไรเหมือนเดิมค่ะแม่ๆตอนนี้ก็ให้น้องนางเขาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาเหยียบดินตรงนี้ให้มันแน่นเร็วๆนะคะให้แน่นเร็วๆฝั่งนี้นะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะครับ โยนอะไรลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่ๆท่านใดอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรทักข้อความทางเพจหรือว่าทักไลน์โทรเบอร์หาน้องนิกได้เลยนะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ